สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพันธ์ทองศรีเลขที่สองค่ะ
ครับผมนายวชิรวิทย์กนกเลิศสวรรค์เลขที่ ยี่สิบเก้าครับ
และดิฉันนางสาวปุญญวารู้ยาวเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการออกแบบและเทคโนโลยี เรื่อง Let Me Go Please Teacher มีตัวอย่างเกมดังนี้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างเกม Let Me Go Please Teacher นะคะ เกมของเรามีเรื่องราวมาจาก มีเด็กชายคนหนึ่งต้องการโดดเรียนนะคะ หนีคุณครู หลบหลีกสิ่งกีดขวาง และต้องตอบคำถามไปด้วย เพื่อพิสูจน์ว่าไม่จำเป็นต้องเรียนก็สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ค่ะ ไปดูตัวอย่างการเล่นเกมกันเลยค่ะ เมื่อกดเข้าเกมนะคะ เราจะเจอกับหน้า main menu ค่ะ จะมี instruction นะคะ แล้วก็เมื่อเราอยากกดเริ่มเล่นเกมให้กดที่ปุ่ม play ค่ะ เราจะต้องวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางพร้อมกับตอบคำถามไปด้วยนะคะ โดยการควบคุมตัวละครของเราเราจะใช้ปุ่มซ้ายขวาเพื่อขยับเคลื่อนที่ไปทางซ้ายและทางขวาค่ะ และปุ่ม space bar เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางค่ะ ถ้าเราชนกับสิ่งกีดขวางหรือตอบคำถามผิด player ก็จะตาย เราก็จะไปอยู่ที่หน้า game over ค่ะ จะมีปุ่ม Restart และปุ่ม Quit กดปุ่ม Restart เพื่อเริ่มเล่นเกมใหม่ หรือกดปุ่ม Quit เพื่อออกไปหน้า main menu ค่ะ เกมของเราจะเก็บสกอร์จากเวลาที่เล่น ยิ่งเล่นเกมเป็นเวลานาน สกอร์ก็จะเพิ่มขึ้นตามเวลาที่เล่นเกมเพิ่มขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ